ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto System เอ็ม เอส แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครบถ้วนที่สุดที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสเปคและฟีเจอร์ต่างๆที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับทุกความท้าทายและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ผสานกับไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดยิ่งขึ้น ไฟส่องสว่างกลางวัน ดี อาร์ แอล ถูกออกแบบให้รับกับเส้นสายของตัวถังอย่างลงตัว เพิ่มความโดดเด่นและดุดันให้กับตัวรถอย่างชัดเจนกันชนหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้ดูแข็งแรงและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน เสริมด้วยแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยปกป้องขณะขับขี่ในเส้นทางออฟโรด มุมมองด้านข้างของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงเส้นสายที่เฉียบคมและทรงพลัง ซุ้มล้อถูกขยายให้กว้างขึ้นเพื่อรองรับล้ออัลลอยสีดำขนาดใหญ่ที่จับคู่กับยางออลเทอเรนสมรรถนะสูงบันไดข้างถูกติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงรถ กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กันชนหลังถูกออกแบบให้แข็งแรงทนทานพร้อมติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยจอด ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางยิ่งขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มนวล เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เย็บด้วยด้ายสีตัดกันเพื่อเพิ่มความสปอร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้อย่างสะดวกหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อแบบไร้สาย หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนและชัดเจน เบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบดันหลังไฟฟ้าช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในระหว่างการเดินทางไกล เครื่องยนต์ของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดขับเคลื่อน สอง ล้อเพื่อความประหยัดน้ำมัน หรือโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับการลุยเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน ระบบช่วงล่างของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางขรุขระ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแผ่นที่ให้ความแข็งแรงและรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อที่มาพร้อมระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมฟังก์ชันเด่นๆ อาทิระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง กล้องมองภาพรอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และการจอดรถในพื้นที่แคบได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบความบันเทิงและอำนวยความสะดวกอื่นๆ ก็ครบครัน Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องเสียงระดับพรีเมียม ลำโพงคุณภาพสูงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ซันรูฟไฟฟ้าที่เพิ่มความโปร่งโล่งสบายให้กับห้องโดยสาร ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี และปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ขณะเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท และระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ยังรองรับการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยอุปกรณ์เสริมและชุดแต่งแท้จากโตโยต้าที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น roll bar sport bar ชุดกันชนหน้าหลังล้ออลลอยดีไซน์พิเศษแร็คหลังคาและอุปกรณ์สำหรับการใช้งานแบบออฟโรดที่ตอบโจทย์สายลุยอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจตกแต่งพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตและความหรูหราให้กับตัวรถได้อย่างลงตัว สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในทุกเส้นทาง ด้วยภาพลักษณ์ที่ดุดันแข็งแกร่งและเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า พร้อมที่จะเป็นคู่หูคนสำคัญของคุณในทุกๆการเดินทาง หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto System เอ็ม เอส เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจากเราการกดติดตามของคุณคือกำลังใจสำคัญในการผลิตคอนเทนต์คุณภาพให้กับทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิป